รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
Home Buyers Group
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ Home Review เจาะลึกคอนโดบ้านกับผู้เชี่ยวชาญมืออาชีพค่ะ
พบกับเราสองคนได้ทุกบ่ายวันเสาร์เวลาดีๆอย่างนี้นะครับ ทาง TN24 ผมสุเมธ สุมงคลครับ
และแนววรวิตาจันหุนค่ะ
แนนช่วงนี้แนนไปต่างประเทศบ่อยไหม
โห ก็ไปบ่อยอยู่เหมือนกันนะ ช่วงนี้แหมหลอกตัวเองมากเลย ก็ล่าสุดก็เพิ่งไปฮ่องกงมา
รู้สึกไหมเวลาไปต่างประเทศช่วงหลังๆเนี่ยสนามบินสุวรรณภูมิเนี่ย
ค่ะ
จะแน่นมาก
โอ้โหพึบพับเลยพี่เมธไม่มีที่จะยืนจะนั่งกันเลย เพราะว่าอะไรเดี๋ยวนี้สายการบินเพิ่มเติมเข้ามาก็เยอะ แต่ละสายการบินที่อยู่แล้วเนี่ยก็ขยับขยายเส้นทางบินกันมากขึ้นด้วย ก็เลยทำให้ทั้งคนไทยก็เข้าออกบ่อยฝรั่งเองก็เข้าบ้านเรากันเยอะเหมือนกัน
วันนี้พี่มีข้อมูลมาแชร์เกี่ยวกับเรื่องสนามบินสุวรรณภูมินี่แหละ
ค่ะ
แนนรู้ไหมว่าแต่เดิมเมื่อเริ่มก่อสร้างสนามบินสุวรรณภูมิเนี่ยเป้าของการใช้บริการของผู้คนที่จะใช้บริการสนามบินเนี่ยนะ
ค่ะ อืม
เขาตั้งเป้าไว้แค่ 45 ล้านคนต่อปีนะ
ค่ะ
ปัจจุบันนี้ 52 ล้านคนต่อปีแล้ว
อุ๊ยเกินเป้าแล้วเหรอ
เกินเป้ามาเยอะเลยแล้วก็จะมีอัตราการใช้บริการของผู้ที่ใช้บริการเนี่ยเพิ่มขึ้นปีหนึ่งอย่างต่ำ 10% นะ
โอ้โฮ
ทุกปี ก็พูดได้ง่ายๆว่าสนามบินสุวรรณภูมิปัจจุบันเนี่ยไม่สามารถรองรับผู้ใช้บริการได้แล้ว
โอ้โฮ
แล้วก็รัฐบาลเองเขาเร่งรัดการขยายเฟส 2 ซึ่งตามแผนเนี่ยนะ
ค่ะ
เฟส 2เนี่ยจะก่อสร้างเสร็จในปี 2562 นะ
อืมอุ๊ยแป๊บเดียว
แล้วก็สามารถรองรับผู้ใช้บริการได้มากถึง 90 ล้านคนเลย
โอ้โฮเรียกว่าเกือบเท่าตัวกันเลยทีเดียว
ใช่
ถ้าคนเข้าออกเยอะขนาดนี้แสดงว่า location ต่างๆเนี่ยในโซนของสุวรรณภูมิเนี่ยก็ต้องบูมมากขึ้นด้วยใช่ไหมพี่เมธ
แน่นอนแล้ววันนี้เราก็จะพาคุณผู้ชมเนี่ยไปรีวิวโครงการที่อยู่ในโซนนี้แต่ก่อนอื่นเนี่ยต้องบอกคุณผู้ชมก่อนว่า
ค่ะ
ธุรกิจการบินเนี่ยทำให้เกิดการจ้างงานถึง 2 ล้านตำแหน่ง
โอ้โฮ
ถ้าพูดถึงมูลค่าทางเศรษฐกิจนะ
ค่ะ
สูงถึง 29,000 ล้านดอลลาร์นะ
อื้อฮือ
ถ้าคูณเป็นบาทขึ้นมาเนี่ยก็อยู่ประมาณสัก1ล้านล้านบาทพื้นที่ทำเลที่สามารถจะพัฒนาเป็นที่อยู่อาศัยได้เนี่ยในอนาคตเนี่ยถ้าแถวแถวสนามบินเนี่ยต้องบูมขึ้นมูลค่าที่ดินมูลค่าทรัพย์สินที่เป็นอสังหาต้องเพิ่มขึ้นแน่นอน
และโครงการของเราสำหรับวันนี้นะคะก็คือโครงการ โกลเด้น นีโอ บางนากิ่งแก้วนั่นเองค่ะ ซึ่ง location ก็อยู่ที่ถนนกิ่งแก้วนี่แหละ ถนนที่เขาบอกว่าน่าจับตามองมากๆ เอาเป็นว่าถ้าอยากจะรู้นะคะว่าโครงการนี้ไม่ธรรมดาขนาดไหน เริ่มต้นทำความรู้จักกับ location กันก่อนในช่วงของ Location Review ค่ะ ช่วงของ Location Review วันนี้ค่ะ มาทำความรู้จักกันหน่อยดีกว่านะคะสำหรับที่ตั้งของโครงการนี้ค่ะ Golden Neo บางนากิ่งแก้วนั่นเองนะคะ นี่คือโครงการน้องใหม่ล่าสุดเลยค่ะ ของทาง Golden Land เขานะคะ ซึ่งสำหรับตรงนี้นะคะก็ location ค่ะอยู่ที่ถนนกิ่งแก้วเลย ซึ่งตรงนี้เนี่ยที่โดดเด่นเพราะว่าสามารถที่จะเชื่อมต่อได้นะคะกับถนนเส้นสำคัญสำคัญเส้นหลักถึง 2 เส้น ก็คือ1เนี่ยก็คือถนนบางนาตราด อีกเส้นหนึ่งก็คือถนนอ่อนนุชลาดกระบังนั่นเอง และอีกอย่างหนึ่งที่โดดเด่นมากๆของโครงการนี้นะคะก็คือว่าโครงการนี้เนี่ยออกไปแล้วเนี่ยเขาจะอยู่ใกล้กับทางที่จะเชื่อมเข้าไปสนามบินสุวรรณภูมิมากๆเลย คือเรียกง่ายๆว่าถ้าลองนับระยะเวลาในการขับรถนะจากนี่ไปสุวรรณภูมิเนี่ยใช้เวลาประมาณ 10 นาทีก็ถึงแล้ว
สำหรับถนนกิ่งแก้วช่วงที่โครงการตั้งอยู่เนี่ยเป็นช่วงที่จากถนนบางนาตราดเนี่ยแล้วอีกด้านหนึ่งก็คือเป็นถนน
ค่ะ
อ่อนนุชลาดกระบังถูกไหม
ค่ะ
ช่วงนี้เนี่ยถือเป็นช่วงถนนกิ่งแก้วที่มีความสะดวกในการเดินทางเข้าออกเมืองมากนะเพราะว่าเราเลือกได้ทั้งถนนบางนาตราดก็ดีหรือถนนทางด้านของมอเตอร์เวย์คือออกจากโครงการไปเชื่อมกับถนนร่มเกล้าและเข้าถนนมอเตอร์เวย์เลยเพื่อจะเข้าเมืองสำหรับคนที่ต้องติดต่อเดินทางต่างประเทศโดยใช้สนามบินสุวรรณภูมิเนี่ยไม่ต้องพูดถึงเลย
อืม ค่ะ โอ้โฮ
คือสะดวกทั้งเข้าออกเมืองแล้วก็เข้าออกประเทศด้วย
ใช่แล้วนะคะอ้าวไหนๆเราพูดถึงความโดดเด่นแล้วพูดถึงเรื่องการเดินทางหน่อยดีกว่าพี่เมธว่าถ้าจะมาตรงนี้เนี่ยแนะนำเส้นไหนยังไงบ้าง
<laughs> อย่างที่พี่บอกว่าเรามีทางเลือก2ทางนะคือทางบางนาตราดกับอีกทางนึงคือทางมอเตอร์เวย์
ค่ะ
ถ้าเกิดเรามาจากในเมืองเนี่ยแล้วก็ใช้ทางด่วนบางนาตราดเลยนะแล้วก็มาเชื่อมกับทางยกระดับบุรพาวิถีเลยก็วิ่งตรงมาเลยออกมาเลยจากตรงจุดเริ่มต้นถนนบางนาตราดเนี่ยขึ้นถนนบุรพาวิถีออกมาแล้วก็เรามาเลือกลงที่จุดทางลงถนนกิ่งแก้วเลย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
พอเราลงมาปั๊บเนี่ยเราก็เลี้ยวซ้ายเข้าถนนกิ่งแก้ว
อืม
ก็วิ่งมาไม่ไกลเท่าไหร่เนี่ยเราจะเห็นจุดสังเกตง่ายๆของก่อนจะถึงโครงการคือโรงพยาบาลจุฬารัตน์ 9พอเห็นโรงพยาบาลจุฬารัตน์
อืม
9เนี่ยเลยโรงพยาบาลมานิดเดียวเนี่ยเห็นโครงการละเห็นด้านหน้าโครงการใหญ่เลยนะโครงการเป็นฟอนต์ซุ้มประตูสวยงามเลยใหญ่เลยแล้วก็เลี้ยวเข้าโครงการไปได้เลย
ค่ะ ใช่แล้ว
สะดวกมาก
ก็นอกเหนือจากนี้นะคะสำหรับในเรื่องของสิ่งอำนวยความสะดวกเนี่ยด้วยความที่อย่างที่บอกแล้วว่าโครงการนี้เนี่ยอยู่กับถนนเส้นสำคัญถึง2เส้นเลยเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งอำนวยความสะดวกห้างสรรพสินค้าต่างๆเนี่ยมีให้ช็อปเยอะแยะมากมายถ้าเรามองจากอ่าวบางนาตราดก่อนแล้วกันตั้งแต่ต้นถนนมาเลยมาจนถึงทางที่มาเชื่อมกับกิ่งแก้วเนี่ยก็มีให้เลือกตลอดเส้นทางเลยเนาะอย่างใหญ่ๆดังๆก็จะมี Big C Home Pro Lotus ก็มีหรือถ้าเดินแบบกระหน่ำไปเลยก็นี่เลยเมกะบางนาที่เดียวก็อยู่ได้ทั้งวันแล้วนะคะหรือว่าถ้าเป็นทางเส้นถนนอ่อนนุชลาดกระบังนะคะเขาก็จะมี community mall แบบใหญ่เลยคือรวมทุกแบรนด์ไว้ในนั้นเลยก็คือ Paseo ก็ไปเดินช็อปหาอะไรทานทำกิจกรรมกันได้หรือว่าถ้าเป็นอย่างเส้นกิ่งแก้วเนี่ยก็จะมี Lotus ก็มีเหมือนกันนะแล้วก็พวก Lotus Express แบบสะดวกซื้อก็มีตลอดเส้นทางเลย
ทีนี้มาดูในแง่ของโรงเรียนโรงพยาบาลกันบ้างนะโรงเรียนเนี่ยเส้นบางนาตราดก็มีราชวินิตบางแก้วในส่วนของเส้นร่มเกล้าก็มีเทพศิรินทร์ร่มเกล้านะ
ค่ะ
ส่วนมหาวิทยาลัยเนี่ยไม่ต้องพูดถึงเลยใกล้ๆเลยก็คือเทคโนโลยีลาดกระบัง ออกไปนิดเดียวจากโครงการเนี่ยใกล้มาก
ใช่
แล้วก็ในเส้นบางนาตราดก็จะมีหลายมอหัวเฉียว
ค่ะ
มอเอแบก
ค่ะ
นะซึ่งก็ไม่ไกลจากโครงการเท่าไหร่ ในส่วนของโรงพยาบาลเนี่ยนะแนนก็คือว่าใกล้ๆโครงการเลยอย่างที่เราบอกถ้ามาจากบางนาตราดเนี่ยเราก็จะผ่านโรงพยาบาลจุฬารัตน์9ใช่ไหมก่อนถึงโครงการนิดเดียวเพราะนั้นสะดวกมากเลยเวลาเจ็บไข้ได้ป่วย
ค่ะ
ในส่วนของเส้นบางนาตราดเนี่ยก็ยังมีอีกหลายโรงพยาบาลนะก็คือว่ามีโรงพยาบาลปิยมินทร์โรงพยาบาลไทยนครินทร์แล้วก็มีโรงพยาบาลศิครินทร์ตรงถนน
ค่ะ
ศรีนครินทร์ตัดกับถนนบางนาตราด
เรียกว่าสมบูรณ์พร้อมในทุกๆอย่างสำหรับการใช้ชีวิตจริงๆนะคะสำหรับโครงการนี้แต่ว่าสำหรับช่วงหน้าคุณผู้ชมคะเดี๋ยวเราจะมาดูกันต่อนะคะว่าแนวคิดในการพัฒนาโครงการและก็สิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆที่เตรียมไว้พร้อมรองรับลูกบ้านจะมีอะไรที่น่าสนใจบ้างพักกันสักครู่หนึ่งช่วงหน้าติดตามกันต่อกับช่วงของ Project Review ค่ะ เข้าสู่ช่วงของ Project Review นะคะเดี๋ยวเราจะมาทำความรู้จักกันนะคะกับโครงการนี้เลยค่ะ Golden Neo บางนากิ่งแก้วนั่นเองนะคะซึ่งสำหรับโครงการนี้ค่ะก็เป็นโครงการของบ้านเดี่ยวแล้วก็บ้านแฝดนะคะที่พัฒนาบนที่ดินทั้งหมดเนี่ยประมาณ 40 ไร่ โดยจะมีจำนวนยูนิตทั้งหมดเนี่ยอยู่ที่ 226 ยูนิต แบ่งเป็นบ้านเดี่ยวเนี่ยอยู่ที่ 22 ยูนิต ส่วนที่เหลือนะคะอีก 204 ยูนิตเนี่ยก็จะเป็นบ้านแฝดทั้งหมดเลย ลงที่ดินนะคะตั้งแต่ 35 ไปจนถึง 70 ตารางวานะคะ แล้วก็สำหรับโครงการนี้นะคะกับ Golden Neo บางนากิ่งแก้วเนี่ยก็เรียกว่าเป็นโครงการใหม่เอี่ยมเลยนะคะของทาง Golden Land ค่ะ เพราะว่าที่บอกว่าใหม่เอี่ยมเพราะว่าอะไรเขาเพิ่งเปิดตัวไปเมื่อวันที่ 14 พฤษภาคมที่ผ่านมานี้เอง
บริษัทโกลเด้นแลนด์เนี่ยเขามีคอนเซปต์ในการพัฒนาโครงการที่จะเพิ่มมูลค่าของโครงการให้ผู้ที่อยู่อาศัยมีความสุขที่สุด โดยเขาใช้คอนเซปต์ว่า extra living better life ก็คือยิ่งพิเศษชีวิตยิ่งมีความสุข ก็คือว่าจะใส่ความพิเศษเข้าไปในตัวของโปรเจกต์ที่เขาออกแบบ ในตัวของฟังก์ชันบ้าน
ค่ะ
เพื่อจะให้ผู้ที่อยู่อาศัยเนี่ยมีความสุขที่สุด และสำหรับโครงการนี้เนี่ยเขาก็มีคอนเซปต์ที่ใช้พัฒนาพิเศษขึ้นไปอีกนะเขามีคอนเซปต์ว่า The Charming Architecture
ค่ะ
The Modern Lifestyle ก็คือว่าเขาเป็นการผสมผสานระหว่างตัวของ
โอ้โห
Charming Architecture เนี่ยก็จะเน้นความเป็นคลาสสิก
ค่ะ
สวยงามหรูหรา ในขณะที่ The Modern Lifestyle ชื่อก็ตรงตัวอยู่แล้วก็คือตอบรับชีวิตสมัยใหม่ด้วยรูปลักษณ์ภายนอกการตกแต่งภายในฟังก์ชันต่างๆ ที่เป็นสไตล์ของโมเดิร์นเป็นการผสมผสานกัน เรียกว่าโมเดิร์นคลาสสิกสำหรับที่นี่นะ
โอ้
แล้วก็ด้วยแนวคิดนี้เนี่ยตั้งแต่front ประตูทางเข้าเข้ามาเลยโครงการก็ให้
ค่ะ
space ที่กว้างขวาง OR แต่ว่าพอเข้ามาพื้นที่ด้านในเนี่ยก็มีการจัดสรรดีไซน์ ไม่ว่าจะเป็นตัวของคลับเฮาส์ก็ดีเนี่ย
ค่ะ
จะเป็นผสมผสานมีสไตล์โมเดิร์นเข้ามา แล้วก็มีการจัด landscape ที่ใช้ กราฟิกเป็นรูปทรงกราฟิกเข้ามาช่วยแต่งเติมให้เกิดความเป็น
อืม
modern ขึ้นมาด้วย
โมเดิร์นขึ้นมาโอ้โห เขาดีไซน์ได้น่าสนใจจริงๆนะคะ แต่ว่าคราวนี้เมื่อกี้เนี่ยพี่เมธพูดประโยคมาน่าสนใจมากก็คือ extra living better life ยิ่งพิเศษชีวิตยิ่งมีความสุขใช่ไหมคะ คราวนี้นางก็เลยสงสัยว่าอ้าวแล้วที่พิเศษที่ว่าในพิเศษยังไง
เขามีความพิเศษ 4 ด้านด้วยกัน Extra แรกเลยก็คือ Extra Location ก็คือเขาจะเลือก
ค่ะ
Location ในการพัฒนาโครงการเนี่ยให้มีความสะดวกสบายในการเชื่อมต่อเข้าออกเมืองรอบด้านเลยก็คือเรื่องของ
อืม
Extra ก็คือเลือกพิเศษมาเลย
ค่ะ
Extra ที่ 2 คือ Extra Spec
ค่ะ
Extra Spec นี่ก็คือวัสดุที่ใช้ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของโครงการที่จะเลือกใช้วัสดุต่างๆก็ดีในตัวของบ้านก็ดีเนี่ยวัสดุต่างๆที่จะใช้นี่จะซ้อนรสนิยม
ค่ะ อืม ค่ะ
ของผู้อยู่อาศัย เรื่องที่ 3 ก็คือ
ค่ะ
Extra Function โครงการเนี่ยเขาจะมีการดีไซน์ฟังก์ชันพิเศษพิเศษขึ้นมาในบ้าน เพื่อจะตอบสนองกับไลฟ์สไตล์ที่มากกว่าปกติของผู้อยู่อาศัยในบ้าน
ค่ะ อื้อฮือสุดท้าย
ส่วนสุดท้ายก็คือ Extra Facility ก็คือโครงการเนี่ยให้
ว้าว
Facility แบบจัดเต็มเลยเหนือกว่ามาตรฐานโครงการทั่วไป
อื้อฮือเรียกว่า 4 extra จริงๆ โอ้โฮ ได้ฟังแนวคิดของเขาแล้วนะคะ น่าสนใจมากๆเลย คราวนี้มาพูดถึงเรื่องของการจัดวางผังโครงการหน่อยดีกว่าค่ะพี่เมธค่ะ
การจัดผังโครงการที่นี่เนี่ยเขาจะเน้น Open Space กว้างๆให้ผู้อยู่อาศัยเนี่ยได้สัมผัสกับบรรยากาศโล่งๆ
ค่ะ
สบายๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อเราเข้าจากตัวของฟอนต์ด้านหน้าโครงการเข้ามาเราก็จะเจอคลับเฮาส์ใหญ่เลยอยู่ด้านหน้าโครงการเลย
อืม ใช่แล้ว ค่ะ
ซึ่งจะเป็นพื้นที่สวนสาธารณะขนาดใหญ่
อืม
แล้วก็จะมีพื้นที่คลับเฮาส์สระว่ายน้ำที่จะ
ค่ะ
ให้ผู้อยู่อาศัยได้มาใช้ชีวิตชิลๆกับบรร่ยากาศเปิดโล่ง
ใช ค่ะ
จากนั้นเนี่ยพื้นที่อยู่อาศัยก็อยู่ถัดมาจากพื้นที่ในส่วนของคลับเฮาส์เนี่ยก็จะเป็นถนนเมนกว้างๆเข้ามาเลยนะแล้วก็สองฝั่งของถนนเมนก็จะเป็นซอยสั้นๆในแต่ละซอยเนี่ยก็จะมีตัวบ้านอยู่ด้านหนึ่งแค่4
ค่ะ ค่ะ
ยูนิตเพราะนั้นเนี่ยซอยหนึ่งก็จะมีแค่8 ยูนิตมีความเป็นอยู่ที่ไม่แออัดเลยล่ะ
ค่ะ นี่แหละค่ะ เห็นไหมคะว่าน่าสนใจจริงๆ สมกับคำว่า extra จริงๆนะคะอ้าวไหนๆเมื่อกี้พี่เมธเนี่ยพูดถึงเรื่องของ facility กันไปแล้วนะคะ ก็เราก็ยืนกันอยู่ตรงนี้เลยนะคะ ส่วนของ Clubhouse นะคะ ซึ่งเขาให้พื้นที่ใหญ่เนี่ยถึงประมาณ 1 ไร่กว่าๆทีเดียวนะคะ ก็จะมีทั้งในส่วนของ Clubhouse ด้านในนะคะ ที่จะมีฟิตเนสนะคะ แล้วก็นอกจากนี้เนี่ยตรงนี้เลยก็คือสระว่ายน้ำซึ่งตรงนี้เนี่ยเป็นสระว่ายน้ำที่เป็นดีไซน์ของ Infinity Edge Pool แล้วก็เป็นสระว่ายน้ำระบบน้ำเกลือ แถมยังแยกสระเด็กสระผู้ใหญ่ให้ด้วยนะคะ เท่านั้นยังไม่พอเลยจากสระว่ายน้ำไปก็นี่เลย Take View นะคะสวนสวยๆที่เขาดีไซน์ในแบบของ Modern Tropical ได้ด้วยนะคะ สุดยอดจริงๆเลย
ในส่วนของการดูแลรักษาความปลอดภัยที่เนี่ยจัดเต็มมาเลยนะก็คือใช้ระบบ
ค่ะ
Double Security ก็คือว่านอกจากจะมีเจ้าหน้าที่รปภ.นะกล้อง
ค่ะ
CCTV คอยสอดส่องดูแลความสงบเรียบร้อยของผู้เข้าออกแล้วเนี่ยในส่วนของลูกบ้านเองเนี่ยก็ใช้
ค่ะ
Easy Pass นะ
อืม
นอกจากนั้นเนี่ยตัวของตรงทางเข้าออกเนี่ยก็จะมีประตูเหล็กอีกชั้นหนึ่งด้วยเพื่อจะ
โอ้โฮ
กลั่นกรองไม่ให้ผู้ที่อยู่อาศัยภายนอกโครงการเนี่ยสามารถจะเข้าออกโครงการได้โดยสะดวกถ้าไม่ใช่ลูกบ้าน
อื นี่แหละค่ะ สมบูรณ์แบบนะคะในเรื่องของสิ่งอำนวยความสะดวกจริงๆนะคะสำหรับโครงการนี้ แต่ว่าสำหรับช่วงหน้าคุณผู้ชมคะเดี๋ยวเราจะพาไปพบกับบ้านตัวอย่างกันดูนะคะ ที่บอกว่าแม้แต่ดีไซน์ของตัวบ้านก็extra ไม่แพ้โครงการอื่นเลยนะคะ จะเป็นอย่างไรบ้าง เดี๋ยวช่วงหน้าติดตามกันต่อในช่วงของ Product Review ค่ะ
โก
ฮะ
พี่มีเรื่องจะปรึกษารุ่นน้องพี่ที่ออฟฟิศน่ะเขามาปรึกษาพี่อีกทีนึงเขาบอกว่าเขาอยากได้คอนโดดีๆแต่ว่าราคาไม่แพงโกพอจะแนะนำได้ปะ
พี่พารุ่นน้องพี่อะไปที่แบมเลยดีกว่า เพราะว่าช่วงนี้นะพี่แบมเขาจัดโปรโมชั่นอยู่ บ้านสบายจากแบม โอ้โห แล้วโปรโมชั่นนี้นะพี่แบมเขาตั้งใจจะสานฝันให้คนไทยเนี่ยมีบ้านเป็นของตัวเองครับ โดยเขาจะคัดบ้านแล้วก็คอนโดพร้อมอยู่นะพี่จากหลากหลายทำเลแล้วก็หลากหลายโครงการเนี่ยมาจำหน่ายให้พี่เนี่ยในราคาที่ถูก และช่วงนี้นะพี่ภาครัฐเขาก็มีโครงการบ้านประชารัฐด้วย เป็นเงินกู้เงื่อนไขพิเศษสุดจากธนาคารอาคารสงเคราะห์แล้วก็ธนาคารออมสิน คือซื้อบ้านแบมเนี่ยพี่ก็สามารถเข้าร่วมโครงการได้เลยครับ โครงการบ้านสบายจากแบมนะพี่เริ่มตั้งแต่วันที่ 1 พฤษภาจนถึง 30 มิถุนายนครับ ที่ไหนก็ได้ที่แบม 26 แห่งทั่วประเทศ อย่าลืมนะครับ ทางเลือกที่ใช่ในแบบคุณบ้านที่ดินคอนโดจากแบมเท่านั้นครับ
มาเลยค่ะ คุณผู้ชมคะเข้าสู่ช่วงของ Product Review นะคะ ตอนนี้เราเข้ามาอยู่ที่บ้านตัวอย่างกันแล้วนะคะ กับโครงการ Golden นีโอ บางนากิ่งแก้วนั่นเองค่ะสำหรับบ้านที่นี่เนี่ยจริงๆเขามีให้เลือกอยู่ 3 แบบหลักๆ ด้วยกันก็คือจะมีเป็นบ้านเดี่ยวนะคะ 1 แบบแล้วก็เป็นบ้านแฝด2แบบ เราเริ่มจากใหญ่สุดก่อนก็คือบ้านเดี่ยวนะคะ
อืม
มีชื่อว่า Luzen Luzen เนี่ยจะมีพื้นที่ใช้สอยอยู่ที่ 155 ตารางเมตร จะเป็นฟังก์ชันแบบ 4 ห้องนอน 3 ห้องน้ำแล้วก็ขยับรองลงมาก็จะเป็นบ้านแฝดและบ้านแฝดเนี่ยจะมีชื่อว่า Milan Milan เนี่ยพื้นที่ใช้สอยอยู่ที่ 137 ตารางเมตรนะคะ จะเป็น 4 ห้องนอน 3 ห้องน้ำเหมือนกันนะคะ แล้วก็แบบเล็กสุดของเขาที่เป็นบ้านแฝดเนี่ยก็ขนาดเล็กลงมานิดเดียวเองนะคะ ก็คือ Seattle Seattle เนี่ยจะมีพื้นที่ใช้สอยอยู่ที่ 134 ตารางเมตรนะคะ จะเป็น 3 ห้องนอน 3 ห้องน้ำซึ่งทั้ง 3 แบบเนี้ก็คือจะจอดรถได้ 2 คันค่ะ
ทีนี้วันนี้เนี่ยที่จะพาคุณผู้ชมมารีวิวเนี่ยเป็นบ้านแบบ Luzen
ค่ะ
4 ห้องนอน 3 ห้องน้ำและจอดรถได้ 2 คัน
ใหญ่โต
บ้านที่นี่เนี่ยเขาใช้สไตล์การออกแบบที่เรียกว่าโมเดิร์นคลาสสิก
อืม
โมเดิร์นคลาสสิกก็คือเป็นการผสมผสานระหว่างสไตล์ที่เป็นโมเดิร์นใช่ไหมโมเดิร์นนี่ก็จะเป็นลักษณะของเป็นเหลี่ยมมุมแล้วก็ช่องแสงขนาดใหญ่
อ่ะถูกต้อง ค่ะ
เรียบง่ายมีครีบที่เป็นลักษณะของทรงเหลี่ยม
อืม
ในส่วนของคลาสสิกเนี่ย
ค่ะอืม
เช่น หินประดับ รูปด้านด้านหน้า
อ๋อ อ๋อ
แผงเหล็กที่ประดับด้านหน้า ซึ่งจะมีลักษณะของสีสันที่เป็นสีทอง
ค่ะ
ซึ่งสะท้อนความเป็นคลาสสิก ซึ่ง 2อันเนี่ยก็จะสะท้อนได้ทั้งความ
อืม
ร่วมสมัยในเรื่องของการเป็น modern ชีวิตสมัยใหม่ แล้วก็ความหรูหราแบบคลาสสิกเข้าไปได้อย่างลงตัวเลยนะสวยงามมาก
ค่ะ โอ้ลงตัวจริงๆไม่น่าเชื่อเลยว่าดูกลมกล่อมมากๆ
ทีนี้ถ้าเข้ามาดูในเรื่องของฟังก์ชันบ้านข้างใน ส่วนของห้องรับแขกเนี่ยแม้ว่าบ้านหลังนี้จะมีขนาดแค่ 155 ตารางเมตร แต่ว่าพอเรามาอยู่ในฟังก์ชันนี้เนี่ยด้วยการจัดแบ่งการดีไซน์บ้านที่เลือกเอาตำแหน่งบันไดไปไว้ด้านข้างของบ้านเลยเนี่ย
อืม ค่ะ
เราจะเห็นว่าพื้นที่ในส่วนของ living เนี่ยใหญ่มาก ถ้าจาก
ไหลต่อไหลต่อ
ในส่วนของพื้นที่ตรงนี้เนี่ยพอมาด้านหลังเนี่ยก็จะเป็นส่วนของพื้นที่ที่เป็นส่วนของรับประทานอาหาร ตรงนี้เราก็จะเห็น
ค่ะ
การผสมผสานระหว่างสไตล์ modern ร่วมสมัยกับในส่วนของคลาสสิกได้ชัดเจนขึ้น เพราะว่าเฟรมกระจกด้านหลังเนี่ยก็เป็นช่องแสงขนาดใหญ่
อันนี้โมเดิร์น
modern
ค่ะ
แล้วก็ในส่วนของการจัดพื้นที่ใช้สอยเนี่ยจะเป็นลักษณะหรือรวมทั้งเฟอร์นิเจอร์ที่ใช้เนี่ยก็จะเป็นสไตล์ของคลาสสิกซึ่งจริงๆแล้วต้องบอกคุณผู้ชมอย่างนี้นะครับว่าสำหรับบ้านหลังนี้ในส่วนของชั้นล่างนะ
อืม ค่ะ
ชั้นบนก็ยังมีทีเด็ด ในส่วนของชั้นล่างเนี่ยจะมีฟังก์ชันเด่นอยู่ 2 ส่วนก็คือในส่วนของครัวปิด
ค่ะ
กับอีกส่วนหนึ่งก็คือเป็นห้องชั้นล่างซึ่งถือเรียก่ว่าเป็นห้องอเนกประสงค์
ใช อันนี้แหละ
สามารถจะทำเป็นห้องนอน 4 ชั้นล่างก็ได้ เราจะเห็นว่าโครงการเลือกที่จะดีไซน์ห้องน้ำเนี่ยให้มาใช้พื้นที่ส่วนหนึ่งเป็นใต้บันได
ค่ะ นี่ ใช่เลย
เพราะฉะนั้นในห้องน้ำจะไม่ใช้พื้นที่มากเกินความจำเป็น แต่ว่าในส่วนของฟังก์ชันห้องน้ำเองก็ได้ครบประโยชน์ใช้สอยนะ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยพอห้องน้ำมันอยู่ในตำแหน่งนี้ห้องน้ำก็จะไม่เบียดพื้นที่ในส่วนของ living แล้วส่วนของรับประทานอาหารไงเราก็จะได้พื้นที่ตรงนั้นใหญ่แม้ว่าบ้านนี้จะมีพื้นที่แค่
ใช่ ใช่
155 ตารางเมตรเท่านั้น
อืม แล้วที่สำคัญในตรงนี้มันเป็นมุมที่มันเชื่อมต่อกับลานจอดรถเพราะฉะนั้นมันสามารถระบายอากาศออกได้ด้ว่ย
ใช
เห็นบอกว่าชั้นสองนี่มีทีเด็ดใช่ไหมพี่เมย์
ใช่ แนนเห็นแล้วแนนจะต้องประทับใจเลย คิดว่าจะต้องถูกใจแนนมากเลย
อ๋อ ได้เลยอ่ะตอนนี้เราเดินขึ้นมาที่ชั้น2แล้วคุณผู้ชมค่ะซึ่งตรงนี้ก็จะมีห้องนอน3ห้องนอนเนาะแล้วก็มี2ห้องน้ำห้องน้ำหนึ่งก็คืออยู่ในตัวของ master อีกห้องหนึ่งก็คือใช้ร่วมกัน2 ห้องซึ่งใหญ่มากนี่โอ้โหเบ้อเร่อเลย
ใช้ร่วมกัน ซึ่งห้องนอน2เนี่ยจะอยู่ทางด้านหน้าด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะมีฟังก์ชันหรือว่ามีมุมมองที่เปิดกว้างเหมือนห้องนอน
ใช่
master เลย
โอ้ใหญ่นะใหญ่
ห้องนอนที่3จะไปอยู่ด้านหลัง ก็คือมุมมองจะเปิดไปทางด้านหลัง
อืม ใช่ซึ่งทุกห้องก็ให้ช่องแสงขนาดใหญ่หมดเลย
นะ ใช่
อ่ะแต่เห็นบอกว่าไฮไลท์ทีเด็ดนี่อยู่ที่
ห้อง mas
ห้องนอน master
ใช่แล้ว
โอ้ ตายแล้วฉันคิดว่าฉันเป็นลูกคุณนาย
ที่เราเห็นว่าในส่วนของ Master Bedroom เนี่ยมีห้องเพิ่มเติมขึ้นมาอีกห้องหนึ่งตรงนี้เพราะว่า
ค่ะ
ด้านล่างเนี่ยซึ่งเป็นห้องทำงานที่เชื่อมออกมาจากในส่วนของตัวบ้านหลักใช่ไหม
อืม
พอด้านบนของห้องทำงานเนี่ยซึ่งเป็นห้องอเนกประสงค์ชั้นล่างเนี่ยโครงการก็ต่อขึ้นมาจนถึงชั้นบนเลย
ค่ะ
เพราะนั้นเนี่ยในส่วนของชั้นบนเนี่ยนอกจาก Master Bedroom จะมีส่วนของระเบียงที่อยู่ด้านหน้าสำหรับที่เราจะออกไป take view สวยๆข้างนอกบรรยากาศของโครงการแล้วเนี่ยหรือว่าจะเปิดให้อากาศถ่ายเทเข้ามาข้างในเนี่ยเราก็ยังได้ฟังก์ชันของห้องนี้เพิ่มเติม
ค่ะ อืม
ซึ่งห้องนี้เนี่ยโครงการเขาเลือกแต่งเป็นแบบ walk-in closet แล้วก็เชื่อมต่อไปจนกระทั่งถึงห้องน้ำ
ค่ะ
master ด้วย
อืม ใช่แล้ว
แต่ว่ากรณีที่เรามีลูกเล็กๆแนน
ค่ะก็สามารถที่จะต่อเติมหมายถึงว่าทำให้เป็นช่องทำให้เป็นห้องเชื่อมกันได้
ก็ ถูกต้อง ใช่
ได้ชมรายละเอียดต่างๆกันไปเรียบร้อยแล้วนะคะมาถึงตอนนี้ก็ได้เวลานำเสนอราคากันแล้วคุณผู้ชมค่ะสำหรับโครงการวันนี้ของเรานะคะ Golden นีโอ บางนากิ่งแก้วนั่นเองเห็นบ้านหลังใหญ่ๆดีไซน์ grand ๆแบบนี้นะคะแต่ว่าราคาของเขาอยู่ที่4ล้านถึง7ล้านบาทค่ะพี่เมธราคานี้กับรายละเอียดทั้งหมดที่เรานำเสนอไปวิเคราะห์หน่อยสิคะว่าเป็นยังไงบ้าง
แต่ว่านี่เป็นเปิดโครงการใหม่ไง
ใช่แล้ว
ราคาที่โครงการบอกมาเนี่ยเป็นราคาที่ยังไม่ปรับขึ้นถือว่าเป็นราคาพิเศษ
ถูกต้อง
ทีนี้มาพูดถึงในเรื่องของตัวโครงการเนี่ย
ค่ะ
อย่างแรกเลยต้องบอกว่าบริษัทผู้พัฒนาคือ Golden Land เนี่ย
ค่ะ
ชื่อชั้นเนี่ยเรารู้อยู่แล้ว ถ้าใครติดตามข่าวอสังหาจะรู้เลยว่าบริษัทนี้เนี่ยเปิดโครงการที่ไหนเนี่ย
อืม
ขายดีมาก เพราะว่าการดีไซน์บ้านก็ดีโปรเจกต์ก็ดี
ใช่แล้วคุ้ม
location ที่เลือกก็ดีเนี่ยตอบ่โจทย์ผู้บริโภคยุคใหม่มากๆเลย
ใช ถูก ถูก
อันนี้เรื่องแรก เรื่องที่ 2 ก็คือโครงการอยู่บนถนนกิ่งแก้วถูกไหมถือว่าเป็นถนนช่วงที่ดีที่สุดของกิ่งแก้วเพราะว่าเป็นถนนเส้นใหญ่กว้าง
ค่ะ
แล้วก็การเข้าออกเมืองเนี่ยมีทางเลือกได้หลายทาง
ค่ะ
เรื่องสุดท้ายก็คือว่าสนามบินสุวรรณภูมิที่จะขยายเฟส 2
ค่ะ
เพราะนั้นศักยภาพของทำเลนี้ในอนาคตเนี่ยไม่ต้องพูดถึง
โอ้โห
ก็คือว่ามีความเจริญมากกว่านี้อีกหลายเท่าตัว
ค่ะ
ต้องตัดสินใจเพราะว่าอนาคตเนี่ยคงจะหาที่ดินแบบนี้นะ location แบบนี้เนี่ย มาทำบ้านขายในราคานี้คงยากแล้ว พวกที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับการบินทั้งหลายเนี่ยเหมาะมาก
ค่ะตอบโจทย์ทุกมิติของความคุ้มค่าแบบนี้นะคะดังนั้นถ้าหากว่าใครที่สนใจก็สามารถที่จะเข้ามาชมได้ที่โครงการเลยนะคะอย่างที่บอกแล้วว่าเดี๋ยวถ้ามาติดต่อเจ้าหน้าที่เนี่ยก็อาจจะพูดคุยในส่วนของโปรโมชั่นเพิ่มเติมได้ด้วยนะคะเอาละค่ะและถ้าหากว่าคุณผู้ชมนะคะได้ชมรายการวันนี้แล้วอยากจะชมซ้ำหรือว่าอยากย้อนกลับไปชมรายการที่เราเคยออกอากาศไปแล้วนะคะก็สามารถเข้าไปชมได้เลยค่ะที่
อืม อืม
Facebook Fanpage นะคะแล้วก็รวมทั้ง YouTube นะคะตามที่อยู่ที่ขึ้นอยู่ตรงนี้เลยค่ะส่วนวันนี้หมดเวลาของเราสองคนแล้วค่ะพี่เมธ
อย่าลืมนะครับคุณผู้ชมพบกับเราสองคนได้ใหม่ทุกบ่ายวันเสาร์เวลาดีๆอย่างนี้นะครับทาง TN24
ค่ะส่วนเสาร์นี้ต้องลาไปก่อนนะคะเจอกันใหม่เสาร์หน้าค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ